เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงครับปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยหลับ โดดมาข้างล่างจ้าเอ๋ยังไง ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะของใหญ่นะครับผมทั้งดำทั้งป้อมป้อมนะโอ้โหใหญ่ๆเลยนะไม่ต้องคิดอะไรไปไกลครับผมนั่นก็คือเอ่อกล่องอาร์คดำนั่นเองนะครับผมนี่คือผมไม่รู้นะว่ามันจะมีคนเล่นไอเซตนี้หรือเปล่านะจริงๆเอามาขายคู่กับธนูเนาะคือข้างในมันก็มีธนูด้วยนะครับถ้าเทียบกับอาร์คธรรมดาก็แตกต่างกันเรื่องความแม่นยำครับ M Speed เนี่ยคืออาร์คดำเนี่ยมันจะเจ๋งกว่านะมันจะวิ่งไวกว่าตัวธรรมดานะครับเนี่ยดูเอา เนาะแต่อาร์คดำมันมีกระสุนอยู่ที่สามสิบนัดเองนะแต่ในคลิปนี้นะผมจะมาเล่นทั้งอาร์คดำทั้งธนูดำเลยละกันเพราะว่าธนูดำผมจะไม่มีนะครับมันเลือกได้นะว่าซื้อเจ็ดวันหรือสิบห้าวันผมจะเอาแค่เจ็ดวันพอนะครับนี่ก็จะได้ธนูดำแล้วก็อาร์คดำมาพร้อมกันเลยว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าธนูเนี้ยมันจะยิงระเบิดหรือเปล่านะเออเพราะว่ามันมีธนูสีดำแบบเทียบกับตัวเอ่อธนูดั้งเดิมเนี่ยเนี่ยตัวไหนว่าตัวดั้งเดิมเนี่ยเอ่อนี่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 อันนี้ธนูดั้งเดิมครับต้องสังเกตได้ดีว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะสังเกตได้ดีแต่ผมจะใส่ฉายาเป็นเอ่อ อยากให้แบบอยากได้อาร์คแบบแรงๆงั้นคลิปนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนฉายาผมเล่นแม่งอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เออไม่ต้องใส่ฉายาคุมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนฉายาอ่ะมันจะเป็นไงไปดูในเกมดีกว่าอ่ะแล้วก็มาอยู่ในด่าน Burning Hall อีกแล้วนะคลิปที่แล้วก็ Burning Hall แทบทั้งคลิปเลยแต่ว่าไม่ใช่อะไรครับ แต่ว่าไม่ใช่อะไรหรอกคือผมจะมาลองเล่นธนูดูไงอยากจะรู้ว่าเฮ้ยธนูนี้โอเคยิงไประเบิดนะครับ เพราะว่าห้องหาห้องเปิดเปิดปืนพกเนี่ยมัน คือณเวลาเนี่ยผมยังหาไม่ค่อยได้ไงก็เลยมาเล่นมาเล่นก่อนอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมก็ไปลุยอาร์คยาวๆนะธนูมันก็เป็นอะไรที่ปกติอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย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  เดี๋ยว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  อืม แล้วห้องนี้มันก็ใกล้จบแล้วด้วยไงผมก็เออเข้ามาเลยแล้วกันเพราะว่าเราก็แค่อยากจะมาลองแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เอายิงไม่โดน ตกซะก่อน ไม่ต้องห่วงครับผมเรื่องการยิงปืนกลนะครับแน่นอนว่าผมนี่มันสายอัดตัวโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม อัดตัวโนหนึ่งครับ พี่ผามันจะโดดจ้ำใส่กูไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยตัวพิบโอ้ตัวพิบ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 โกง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 เฮ้ย นี่ โอเค อ่ะ จบเกมพอดีนะครับ ไม่ใช่อะไรจริงๆ อยากจะมาลองธนูให้ท่านผู้ชมดูก็แค่นั้นเองนะ เผื่อบางคนแยกไม่ออกเหมือนผมไงแบบว่าเฮ้ยไอ้ธนูตัวสีดำกับไอ้ตัวดั้งเดิมเนี่ยสีมันเหมือนกันไงแบบว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งป่ะที่ยิงเป็นแฟลชหรือยิงเป็นควันอะหรือว่าเซิร์ฟไทยมันยิงออกมาเป็นระเบิดทั้งคู่วะตอนคลิกขวาเนี่ยผมก็จำไม่ได้ละแต่เป็นว่าก็ ทดลองให้ดูแล้วนะว่าตัวสีดำเนี่ยมันก็ยิงออกมาเป็นระเบิดนะครับ <laughs> อันนี้บอกเฉยๆนะไม่รู้มีใครเป็นแบบผมวะนะ โอเค let's go แต่คือไอ้อาร์คดำมันมีข้อเสียจริงๆแหละสำหรับผมนะมันมันวิ่งไวกว่าอาร์คปกตินะ แต่ว่า ข้อเสียคือมันกระสุนมันสามสิบนัดอะ <laughs> ถ้าถ้าอัพกระสุนให้สักนิดหนึ่งในอาร์คดำมันจะน่าเล่นนะสำหรับผมอะจริงๆไอ้เรื่องจริงนะเว้ย อัพสักนิดหนึ่งอะ เนี่ยอัพตัวโนหนึ่งบอกแล้วอัพตัวโนหนึ่ง คนดูเป็นไงสุดยอดผมอะ ควันเยอะจังวะ เรียบร้อยเอบนเรียบร้อยแม่งเข้ามาจบเกมกูยังไม่ทันทำอะไรเลย นะ <laughs> แป๊บเดียวเอง โอเคเล่นต่อนี่รอบนี้ ดูดิว่าผมจะ เล่นยังไงนะครับจะเหมือนตาที่เล่นหรือเปล่านะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมอัพตัวโน้ตหนึ่งอยู่แล้วนะเรื่องนี้ มาระเบิดไปก่อน รอจากนี้สิ ระวังนะเพื่อนๆ เรียบร้อย ทีนั้นแม่งเอาอะน่ะ โอเคหัวแตก <laughs> เมื่อกี้นี่ เสียงตายอ่ะไม่น่าทำอ่ะ <laughs> ไม่น่าไม่น่าเล่นนะแบบแบบเมื่อกี้อย่าอย่าหาทำนะครับอย่าทำตามผมนะ <laughs> มันมันเป็นวิธีแบบว่ามันเป็นวิชาประจำตัวผมไงเออ มันเป็นวิชาประจำตัวผมเมื่อกี้ ไปเพื่อนเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไปเลยไปเลยไปเลย สวยโอ้โหสุดยอดทีมงานคุณภาพ สุดยอดครับโคตรคุณภาพ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงเป็นไง เป็นไงฟุกไม่ได้หรอกฟุกกูฟุก ให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรครับฟุก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจยิงไม่โดนเลยมันก็ไม่ได้ครับดูดิโอ้โห กระสุนนี่สาดเข้ากำแพงกระสุนปืนแม่งยิ่งมีน้อยๆอยู่แม่งสามสิบนัด สามสิบนัดสำหรับผมแม่งไม่พอนะเว้ยจริงๆอ่ะ แต่นี่ผมยิงพยายามแบบประหยัดกระสุนที่สุดไงเอ้ากดเล่นดิ เออสวยพี่ทำดิ สุดยอด ที่หนึ่งฝั่งเขาแม่งดันมา แล้วเกือบเป๋แล้วนะเมื่อกี้ โอเค ตอดเบาๆครับตอดเบาๆ แค่นี้เออโอ้โห ดีนะ item เรายังอยู่ <laughs> item item แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะตรวจจับพวกซีไฟอะไรเงี้ยมันจะดังตีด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  อืมดีนะ item ยังเหลือ <laughs> ไม่ได้แดก <laughs> จะซีไฟกี่ลูกก็ไม่ได้แดก <laughs> ไปเลยครับผมไปเลยครับผม เรียบร้อยเพื่อนกู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเกือบแล้วเกือบแล้วบีไม่ได้ระเบิดอ่ะ ยังครับตรงยาวยังไม่โผล่มา หัวดันไปแล้วแม่งเซอร์ไพรส์เนี่ยเดี๋ยว ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์แล้วมั้งผมว่า นี่จัดไปเลย หนึ่งที โอ้ ขำๆครับ อุ้ย สไนเขาแม่นจังวะ อุ้ย ผมก็รอไปเถอะนึกว่าจะมาทางนี้ เฮ้ย ทำไปเล่นไปต้องระวังนะสไน น่ากลัวนะฮะ น่ากลัวนะสไนเนี่ยอืม นั่นแน่เจ็บโอ้โหเรียบร้อย assist assist โอ้ยอ่าบ้า ไม่เป็นไรครับผมยังมียาอืม เลือดนี่เลขสวยกันเลยทีเดียว เราเปลี่ยนที่ดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีความหมาย จริงๆนะ เรียบร้อยหลับ เรียบร้อยหลับอัดตัวโน้นหนึ่งบอกแล้วอัดตัวโน้นหนึ่งครับ โดดมาข้างล่างจ้าเอ๋ยังไง เรียบร้อยหัวแตก บอกแล้วอัดตัวโน้นหนึ่ง อัดหัวนี่ลูกฟุกครับยิงหัวได้นี่คือลูกฟุก บอกแล้วอัดตัวโอ้เพื่อน เมื่อกี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้อยู่ละมั้ง เฮ้ยมันอยู่จะบีเหรอ โอ้โหเรียบร้อยนั่นกูว่าแล้วกูต้องตายไม่เอาไม่ดู ไฮไลท์คนอื่นผมไม่ดู ไม่ใช่ไฮไลท์เรา <laughs> โอเค let's go deathmatch ดีฝ่า deathmatch ดีฝ่า deathmatch ยิงจุใจกว่าครับเฮ้ย ยิงไม่โดน <laughs> เออนี่แหละคือข้อเสียของการที่ไม่ใส่ฉายาควบคุมแรงทีฟ นะเพราะว่าผมคุมปืนกลไม่ค่อยเก่งไง แต่ถ้าคนคุมเก่งเนี่ยฉายาอะไรก็เล่นได้หมดนะแบบว่าไม่มีฉายาก็เล่นได้นะครับ นะ คนเก่งๆจะคุมได้แต่คือกูไม่เก่งปืนกลไง <laughs> แต่กูก็ทะลึ่งเล่นเล่นโดยที่ไม่ใส่ฉายาควบคุมแรงผี ข้าเนี่ยสุดยอดมากเลย บอกแล้ว เนี่ยแหละมุมเทพ มุมเทพไม่ตายวะ จะตายอยู่แล้วน่ะ ไม่กล้าโผล่ถ้า assist ขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็โอเค ไอตัวไอตัวล่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอที่ผมขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมีเหตุผลนะจะได้ยิงคนที่อยู่ในบ้านได้ไงเพราะว่าตรงนี้มันก็ส่องได้อะ แต่ถ้าโดนหลอยก็จบแล้วกูอะ นั่นไง นั่นไงไม่ทันขาดคำ เรียบร้อย พอมาเล่น deathmatch ปุ๊บเหมือนตัวเองไก่ไก่กว่าเดิมอีก โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลอยผมได้ไงอะคุณ นี่ นี่ ไม่ต้องออกบ้านกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนได้เปล่าเออนั่นไง โอ้ย วิ่งมาป๊ะป๊ะกูตายป๊ะป๊ะกูแตก อืม สวยโอ้โหสวยไหมล่ะข้างๆเนี่ยจูบกูเลยเนี่ยเพื่อนเร็วดันหน่อยเร็วลึกๆลึกๆเข้าไป อ่ะอีกสามตัวอีกสามตัวโอ้โหใครจะแพ้ใครจะชนะวะเนี่ยเด็กจะรู้จริงๆเลย ว่ากูจะโดนปิดท้ายโอเคผมไม่โดนปิดท้ายก็ดีแล้วนะจริงๆ <laughs> ปืนกลผมก็เล่นในแค่นี้แหละนะผมไม่ได้แม่นไม่ได้อะไรอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วว่าผมนี่มันสายอัดตัวโนนหนึ่งอยู่แล้วนะนะต้องอัดตัวโนนหนึ่งเท่านั้นนะผมอ่ะแค่นี้ละกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm